ดีค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ ในวันนี้เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ ซึ่งบ้านแปลงนี้นะคะ เจ้าของขายเองค่ะทุกท่าน ถูกใจสามารถคุยเจรจานัดหมายเข้าชมพื้นที่ติดต่อเจ้าของได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ บ้านสวนค่ะ พื้นที่ขนาด 400 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านสไตล์นอร์ดิก 2 หลัง แบบบ้านมาตรฐานค่ะ สามารถอยู่ได้จริงนะคะ 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นที่ตรงนี้น้ำไม่ท่วมค่ะทุกท่าน ทำเลดีด้วยนะคะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลเวสเกต 130 กิโลเมตร เดินทางสะดวกสบายค่ะ บรรยากาศบนพื้นที่ร่มรื่นนะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมได้ปลูกไม้ผลไม้ดอกไว้จำนวนมากค่ะ มีทั้งอินทผลัม มะม่วง ทุเรียน ละมุด ฝรั่ง เงาะ ลำไย กระท้อน และไม้มงคลต่างๆอีกมากมายเลยนะคะ ทั้งพยุงค่ะ คุ้มมากนะคะ เหมาะสำหรับผู้ที่รักธรรมชาติ รักต้นไม้นะคะ แปลงนี้ครบวงจรเลยค่ะทุกท่าน นอกจากนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของยังแถมแอร์ให้ 2 ตัว ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ เหล็กดัด มุ้งลวด และผ้าม่าน รวมถึงเฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนด้วยนะคะ ราคา 2,250,000 บาทค่ะ อยู่ที่หนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามนัดชมพื้นที่หรือต้องการคุยกับเจ้าของติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ในวันนี้ JK โน ขอแนะนำเบื้องต้นกันไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ